ดูยืนยืนยืนทับเห็ด ฮะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้แม่แป้งได้เยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้กี่กี่ ไม่รู้กี่ตะกร้าไปแล้วแม่แป้งลืมนับไปเลยจ้ะจะจังไหนจ้ะพี่น้องจ้ามาลุ้นนะแม่แป้งอีกว่าเขาสิได้อีกตะกร้านึงว่าจะตามมาเลยจ้ะพี่คนจ้ะดู ฮันตะเรน โอ้ under här överallt här där inne också. คนเอ้ยงามกระดอ Jag plockar här.
Ja. Vi ser vad mer svamp här. Oj.
โอ้โห Babytrampa kanske? Vad sa du? Ja อุ้ยเน่าถิ่มพี่น้องเอ้ยมาบ่ทัน อืม
Oj,
จะหยอกไงเดเซดอ
Nej, jag ska ta samma påse. Jag har några påsar plockar jag här nu.
แยกบ่ออกเลยบัดนี้ ผสมกัน อันใดใบไม้อันใดเห็ดเนาะ น้องเอ้ย
Jag får plocka men. Den där också. Den många. Den där också. Den var dålig, den som var där. Det här är en som är det är helt rätt i. Där ja. Ja, det var en stor kan det.
โอ้คือเวมสุดทรัมปะ
Det finns någonting som kan vara med. Där! Där, den var dålig. Det här var mycket kaffe.
Plocka träd först då.
Jag ska filma det, jag tänkte bara.
Men eh, om vi är framme oss, det är träd,
Ja, ja.
vägträd, kom ihåg.
Ja, vänta. Jag ska bara filma det här, Ken.
ตั้งกล้องก่อนพี่น้องปองไป โอ้ย เจ็บแห้ง ต้นไม้จิ้มตาเมื่อกี้ เกือบตาบอด อืม เน่าแล้ว
Hallå Ken, och pappa kommer förbi dig. Det är för första gången. Baby, jag tror att du vill filma. Du kan ta.
Ja, jag kommer. Jag filmar den här först.
Kolla Ken.
แรนแฮวซอท่านสวยจังเลย งามหลายเนาะ งงแงแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง Kom här. Vill, vill du ha godis? Vill du ha godis? Vill du ha godis?
Jag hjälper till att plocka lite, Ken.
Du har godis här.
Nästan. Har du godis?
Jag har mycket go- หยุดก่อนหยุดหยุดหยุดแม่รู้ อย่าเพิ่งอาละวาดลูกเอ้ย พ่อกับแม่
Ah! Nu fick jag en pinne i ögat.
อุ้ย säg förlåt till pappi då. Säg förlåt till pappi då.
Han är arg.
Nej.
Vet du varför? Men det gör ingenting, Ken. Det finns många andra i skogen, trattkantareller.
Ja, jag trött nu. Jag kämpar mycket. แค้น แค้นลูก ทุกคนด้วย Vänta, vänta, bebis. พี่น้องสี่โมงแลงแล้ว ลูกน้ำลุยไฟ อ่า เก็บยิ่งเยอะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว Kom. สิเน่าทิ่มเลยเนาะ Här småkrar. Mm. Jag tror så kantarellen också.
สวยงาม หยุม โอ้ สวย เออ kantarellen fram. Jag tror det. Där framme där. Framme. ยากแห้งพี่น้อง
Här kan vi gå parkour Vi går här plocka trattkantareller.
Så อืม อือหือทุกคน สวยแห้ง น้องเดินเก่งมากค่ะทุกคน เดินเก่งจริงๆ อู้ได้
Nämen!
สมลูกงู
Det här vill jag filma då.
ว้าว ว้าวทุกคน ปานดอกไม้พะท่าน ฮัตติโท ปาด นี่แหละทุกคน ปาด หยุม หยุมอย่าพี่น้อง รับแม่แบ้งเนี่ย เอาดอกเดียวว่าเป็นดอกค่ะสู มา นี่แหละเอาไปอย่างนี้แหละตัดง่ายจ้า เอ็มเอสตับไปดินเวสเอฟิกัน ปอดพี่น้องเอ้ย แม่นอย่างนี้
Ja, jag har lite fitta.
ลูกก็กวนพี่น้อง
Jag har lite fitta, mamma.
อ๋อ du har liten ficka kan du stoppa mamma väska då?
Lite mobilen
Ja, vi, ska, vi, vi är nära nu, Ken.
Det här var ute.
Den är.
โอ้ โอ้ สวยจริงๆ อย่างนี้แม่ก็หยุมเพลินจ้ะ หยุมลุมโลกเลยจะบอกให้ ปาดเพิ่งนะ อุ้ย พี่น้องงามแห้ง Nästan torsk. เออเออเออรุ่น รุ่นบุกลายเหยียบ Så spännande om han ska trampa på eller inte. Kliva upp.
Mm, vi snart i bilen sen.
När han kliver över för
Ja.
svamp. Mamma lilla bebis. วกไปวกมาก็พอมันปูอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่หลายเอาแบบได้ดีล่ะ เอาแบบได้ดีล่ะแบบนี้พี่น้องเอ้ย อย่า อย่าทุกคนค่ะแม่แป้งถึงบ้านแล้วนะคะ เกือบสี่ทุ่มแล้วค่ะเนี่ย ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหนล่ะตะกร้าที่เจ็ดที่ใส่อ่าได้หกตะกร้านะคะ ทุกคนจ้ะได้ได้ห้าตะกร้าใหญ่แล้วก็อันตะกร้าแดงน้อยอ่าอันที่หกเนาะก็เยอะอยู่เยอะมากเลยไปแต่หมองเก่าก็ได้คือเก่าจะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครอบครัวหน่อยๆแม่แป้งน้ำเด้อจ้าเด้อตอนนี้แม่แป้งสิฟ้าวตัดขาเฮ็ดก่อนสิล้างตากเขาจะมาเอาพรุ่งนี้จ้าจ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า